ทำไม น้องอิ๋งถึงได้ดังมากขนาดนี้ ดังจน ล้นมาหลังเวทีหมายความว่าก่อนขึ้นเวทีก็คนลุมล้อมถ่ายรูป หลังเลิกคอนเสิร์ตหรือเลิกร้องก็คนมาลุมล้อมถ่ายรูปทำไม น้องถึงได้ดังขนาดนี้เด็กบ้านนอกบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่ง ทำไมถึงได้ดังขนาดนี้เดี๋ยวลุงจะมาพูดให้ฟัง <laughs> เก็บข้อมูลมานะสี่เดือนกว่าที่ลุงเป็น เอฟ ซี เนี่ยติดตามจาก มาออดิชั่นหังฮานก็แล้วก็ฟังเพลงหอบฝันมาหลังฮาน ดูไม่เลิกก็เลยมาทำทำช่อง YouTube เพื่อน้อง ชื่อช่อง บ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุย <laughs> จากสองร้อยสามสิบหกคนติดตามเป็น หมื่นเก้าพัน วันนี้คงครบ สองหมื่น นะช่วยกัน <laughs> เอาฝากไว้ เออมาดูว่าทำไมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถึงได้ดังมีเหตุอะไรบ้างที่ทำให้น้องดังลุงรวมมาได้ทั้งหมดห้าข้อนะ ที่ทำให้น้องดังนะวิเคราะห์มาแล้วมันน่าจะเป็นไปตามนี้แหละ นี่ความความเห็นของลุงนะส่วนความเห็นของคนอื่นเป็นอย่างไรก็ว่ากันไปแต่ความเห็นของลุงก็คือน้องดังได้เพราะสิ่งนี้จริงๆข้อแรกก็คือ น้องอ่ะเป็นคนมีของ มีของคืออย่างไรน้องร้องเพลงได้ทุกสไตล์ทุก เพลงหมอลำเพลงอินดี้เพลง เต้ยลาเพลงลูกทุ่งน้องร้องได้หมดทุกสไตล์ เราจะปล่อยสไตล์อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหเราได้ฟังแล้วแต่ละสไตล์นี่น้องเจ๋งจริงซ้อมไม่นานก็ได้เลย นะแล้วร้องกินใจ เสียงเพลง เขาเรียกเนื้อเสียง สะกดเหมือนมีมนต์สะกด นี่แหละ เป็นสาเหตุที่ทำให้น้องดังในข้อที่หนึ่งก็คือน้องมีของ ปล่อยยังไม่หมดหรอกคิดว่าลุงคิดว่าจะมีปล่อยมาเรื่อยๆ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 ทำให้ เอฟ ซี ติดตามไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยว พ่อโจพาเข้าผับเข้าบาร์เข้าร้านเหล้านี่ของจะคงจะออกมาอีกเพียบเลย <laughs> เอฟ ซี คนตามดูนะครับลุงก็จะทำคลิปอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะอย่ากดข้ามโฆษณานะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้น้องเดี๋ยววัดบางปิ้งวันที่สิบเก้าเนี่ยได้ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าร้อย เพราะว่าลุงทำได้สิบห้าวันได้มา เก้าพัน กว่าบาทแต่ลุงจะให้เป็นหมื่นหมื่นหนึ่งก็คือได้ห้าร้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำบุญร่วมกับน้องต่างๆอย่าข้ามโฆษณานะครับ <laughs> มาตามข้อที่สอง ที่ทำให้น้องดังนะ อันนี้ในความเห็นของลุงนะ ลุงวิเคราะห์เอาจากข้อมูลที่ลุงติดตามมาสี่เดือนกว่านะ ข้อที่สองก็คือ น้องเป็นคนมีบุญบารมีมีวาสนาดี อันนี้มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ เริ่มที่น้องเข้ามาในวงครั้งแรกก็คือมาออดิชั่นหลังฮาน ก็ร้องเพลงได้เสียงศาสตร์เสียงสะกดเสียงประทับใจ จนคลิปนั้นเป็นคลิปไวรัล มีคนดูเป็นหลักแสนน่ะ คอมเมนต์ที่ให้รับน้องเป็นหลักแสนแสน หมายถึงคนดูนะ แล้วก็คอมเมนต์เยอะมาก หลังจากนั้น อีกไม่นานก็แต่ละคลิปที่พ่อโจทำคอนเทนต์มามีคนดูหลักแสนทั้งนั้นเลย บุญบารมี อย่างที่สองก็คือ หลังจากน้องเข้ามาได้ไม่นาน ไปที่ศาลแม่ฮันนี่ ไปแก้บน ที่ศาลแม่นี่ก็ทำให้คนถูกหวย ก็เป็นบุญบารมีของน้องอ่ะ ซึ่งจะทำให้ กลุ่ม เอฟ ซี ที่อยู่ใน ชอบเล่นหวยอะไรเงี้ยก็ก็เข้ามาดู วงหมอลำด้วย มันก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้น้องปังขึ้นมาด้วย สรุปได้ว่าสองข้อแล้ว ข้อแรกก็คือน้องมีของ ข้อที่สอง น้องเป็นคนมีบุญมีบารมี มีแรงอะไรต่างๆที่มาหนุนนำน้อง สิ่งที่บอสโจมองไม่เห็นก็คือบอสโจพูดบ่อยๆว่า อะไรก็ไม่รู้มาดลใจให้ต้องส่งคนเนี้ย ปั้นคนเนี้ยให้ให้ให้ที่สุดให้ถึงที่สุดอ่ะ ขณะที่น้องยังไม่ดังนะก็ปั้นรีบแต่งเพลง รีบให้มา cover พอเพลงแรกออกมาคิดเพลงสองเพลงสองออกมาคิดเพลงสาม เลยทำให้น้องปังขึ้นมาได้ก็เรียกบุญบารมีสะสมมาแข่งอย่างอื่นแข่งได้แข่งบุญละบารมีวาสนาแข่งไม่ได้น้องปังมากนะ ใครไม่เห็นด้วยก็เม้นมานะอันนี้ความเห็นของลุง <laughs> เอาข้อที่สาม น้องเป็นคนที่มีต้นทุนสูงอยู่ในตัว ต้นทุนสูงหมายความว่าน้องเป็นเพชรที่ได้รับการเจรไนมาตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่ปสอง ประกวดระดับโรงเรียน จนระดับ เขตระดับจังหวัดระดับประเทศเขาเรียก เป็นคนที่มีต้นทุนดีในการฝึกร้องรำมาตั้งแต่เล็กและได้ครูบาอาจารย์ดีมาตั้งแต่เล็ก เลยทำให้น้อง มี ของในตัวเยอะขึ้น คือมีมีต้นทุนได้รับการเจรไนเป็นเพชรที่เจรไนมาเรื่อยๆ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 ตั้งแต่ปสองอายุแปดขวบยันอายุสิบหกอ่ะก็แปดปีเก้าปี ทำให้ เพชรเม็ดเนี่ยมันงามมันเปล่งประกายแวววาว แล้วสุดท้ายก็คือข้อ เมื่อเพชรเปล่งประกายแล้วแวววาวก็มาอยู่กับร้านเพชรที่ดีก็คือวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอามาปัดเอามา ปรุงเช็ดเหลี่ยมคมให้มันคมขึ้นมาอีกให้มันสะท้อนแสงแวววาวเลยทำให้น้องปังมาก ปังสุดๆในวันนี้ในเวลานี้นะในวงการหมอลำนะเราพูดกันเฉพาะในวงการหมอลำไม่ได้วงการอื่นนะ น้องปังมาก มาไล่คนมาห้อมล้อมทุกอย่างเลย เป็นสาเหตุข้อที่สามที่ทำให้น้องดังดัง ก็คือน้องมีต้นทุน นะได้รับการเจรไนมาอย่างดีตั้งแต่เล็กตั้งแต่ปสองยัน มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็มาเจรไนต่อที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพชรอยู่ที่ไหนก็คือเพชร ต่อไป ข้อที่ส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 ี่ข้อที่สี่ก็คือ น้องมีพ่อโจแล้วมีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคอย คอยทำประชาสัมพันธ์ให้หรือ ลงโซเชียลให้ พ่อโจนี่เป็นนักมือโซเชียลอันดับหนึ่งของวงหมอลำ ทั้งประเทศนี้ในวงหมอลำนี่ยังไม่มีใครโซเชียลเท่ากับวงสาวน้อยเลยนะโซเชียลมีเดียวงสาวน้อยนี่ต้องยอมอันดับหนึ่งเลย แล้วหลังจากน้องมานี่ทำให้คอนเทนต์มันง่ายขึ้นไม่ต้องวิ่งไปหาคอนเทนต์ที่ไหนหาคอนเทนต์ก็คือตัวน้องเลยส่งเสริมให้น้องดังให้คนรู้จักแล้วมีวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวง คอยให้น้องขึ้นร้องได้ทุกวันมีงานทุกวันยิ่งร้องยิ่งคนเยอะยิ่งคนเยอะยิ่งคนมาถ่ายเยอะมีคนมาถ่ายเยอะคนก็ดูเยอะมันส่งเข้าไปในโลกโซเชียลเยอะมันก็ทำให้น้องดังเยอะ ต่อไปมันจะดังยิ่งกว่านี้เพราะว่าเริ่มมีทีวีมีอะไรเข้ามาแล้วไปร้านเหล้าร้านเบียร์ก็จะขยายกลุ่ม กลุ่มแฟนคลับเพิ่มขึ้นอีกมันก็ทำให้คนดูคนติดตามเยอะขึ้น นี่แหละเป็นสาเหตุให้น้องดังข้อที่สี่ก็คือมีบอสโจแล้วก็มีวงสาวน้อยให้น้องโชว์ตัวแสดงตัวแล้วก็มีโซเชียลล้อมรอบ ตลอดเวลาทำให้คนดูได้ดูติดตามน้องตลอดนะติดหนับนะใครดูเกินหนึ่งเดือนจะติดติดหมด <laughs> เขาบอกว่าหลักการจิตวิทยาดูเกินยี่สิบเอ็ดวันซ้ำๆอ่ะแล้วเราจะเลิกดูสิ่งนั้นไม่ได้อันนี้จริงลุงเลิกไม่ได้เลยดูทุกวันจนทำคอนเทนต์เลย <laughs> เอาข้อสุดท้ายคือ น้องเป็นคนดี เป็นคนมีเมตตาแล้วก็เป็นคนมีกันเองเข้าใจคนอื่น มีเมตตาต่อคนอื่นเห็นอกเห็นใจคนอื่น นึกถึงคนอื่นก่อนนึกถึงตัวเองอะ เห็นหลายเหตุการณ์เลยน้องเป็นแบบเนี้ย บุคลิกลักษณะน้องเป็นคนธรรมดาไม่เวอร์วังไม่ เขาได้ทำตัวแบบปกติอะเป็นเด็กน้อยปกติอะไม่ได้เอ้ยฉันดังแล้วนะฉันซุปตาโน่นนี่นั่นนะเดี๋ยวก็คนเกลียดแต่นี่ไม่มีเลยถึงแม้จะมีดราม่าเรื่องเจ็บท้องเจ็บท้องเจ็บท้อง แต่ดราม่าก็แต่งเพลงมาน้ำตาอีหลาน้อยดังกว่าเดิมครับพี่เห็นไหมล่ะ คนมีบุญวาสนานะ คนมีของคนมีพ่อที่ดีมีวงที่ดี คนมีต้นทุนที่ดี สุดท้ายแล้วก็เป็นคนดี เอฟ ซี ถึงรัก นี่แหละที่ทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดังมาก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 ในเวลานี้ใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> อ้าวฝากช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ไว้ด้วยนะ กด subscribe กดติดตามไว้เยอะนะลุงจะได้ถึงสองละหมื่น sub ในวันนี้เนาะ <laughs> อย่าข้ามโฆษณาเด้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีลาน้อยแล้วก็ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญใครมีโอกาสก็แวะเวียนมาคุยกับลุงนะถ้าอยากเจอสิบเก้านี้ไปเจอที่บางปิ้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 งลุงจะไปถ่ายรูปกับอีลาน้อยกะเอามาไร ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้จาก YouTube ไปให้ <laughs> คลิปนี้ไว้แค่นี้ละไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย